กลับมาอีกครั้ง วันนี้ไปเจอกันอีกแล้วนะครับแม่เปิดตัวเสวียนหัวไอ้สัตว์อยู่ในโซนฟรีสไตล์เหมือนเดิมตอนนี้เราได้เห็นหนุ่มคนหนึ่งที่กำลังเต้นอยู่เฮ้เพื่อนแข่งเป้า
แข่งรถเหรอครับ
หมายถึงหำมึงอะแข่งรถนั่นแหละแข่งรถนี่รถคันแบบเดียวกันเลยลองดูสักรอบมาละน้อง
คิดผิดซะแล้วที่จะมาแข่งรถกับผมน่ะรู้จัก The Fast เปล่า The Fast and Furious อะ
รู้แต่เคยดูอยู่นี่บอกนะว่าเคยแสดงหนัง The Fast อะ
เปล่าครับผมก็ดูเหมือนกันสนุกอยู่
แล้วมึงพูดทำไมวะเนี่ยเฮ้ยจะไม่ให้สัญญาณเลยหมอนี่มันขี้โกงนะว่ากูไล่มาทันแล้วมึงเจอกูแน่นอนรถแม่งดูเร็วว่ะตัดหน้าแม่งก่อนเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำอะไรเนี่ย
เรียบร้อยจังหวะนี้รถมันเสียหลักขึ้นรถกับแม่งขี้เกียจขับเองไปเลยทีนี้รับรองที่หนึ่งกูได้พร้อมกันกับมึงแน่นอน
นี่คือมาทำไมเนี่ยลงสิ
นายนั่นแหละมันขึ้นรถเรา
นี่มันรถเราต่างหากล่ะ
ตัวเองก็ว่าไป
ตัวเองนั่นแหละ
พรุ่งนี้เลิกกันแล้วนะงอนมาด้วยอะไรครับเนี่ยเอิมขอสักคนหนึ่งไปนั่งรถให้ผมได้ไหมครับ
ผมขออาสาเองก็ได้ครับ
โอ้ขอบคุณมากครับคันนี้เลยครับคันนี้เลยตามผมมานี่นะนั่งเฉยๆนะครับไม่ต้องขับนะ
ผมขับรถไม่เป็นหรอกครับตัวมาผมก็ขับยานอวกาศเลย
โอ้โหเป็นใครวะเนี่ยแล้วยานอวกาศขับเป็นยังไงบ้างครับ
ก็แบบชิจะบอกสิจะกุ๊กกิ๊กกิ๊กกิ๊กกุ๊กกุ๊ก
โอเคสรุปกูไม่อยากคุยกับมึงแล้วโอ้วัยรุ่นเมกาอย่าลืมรัดเข็มขัดด้วยนะไปกันเลย
Oh no ไม่แน่
เรียบร้อยไอสัตว์คอหักตายบอกให้รัดเข็มขัดเข็มขัด
ผมรัดเร็วไม่งั้นกางเกงมันก็หลุดดิแต่โชคดีผมปลอดภัย
เพราะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองใช่ไหม
เปล่าครับผมเอาหำพันกับพวงมาลัยไว้ได้ทัน
เออสวัสดีครับพี่เบ้าครับผมว่าผมอยากจะมานวดหลังหน่อยนะครับรบกวนพี่เบ้าเนี่ยไปเหยียบหลังให้หน่อยนะปวดเหลือเกิน
เอ่อทำงานทำการหนักเหรอครับ
ก็ว่าหนักก็หนักอยู่นะจัดให้ผมสักทีได้ไหมหายปวดหลังเนี่ย
โอเคงั้นมาเลยน้องมาเลย
โอ้เย่พาไปเข้าโรงพยาบาลนี่ครับพี่เบ้า
พี่บ้าว่าต้องเหยียบตรงหัวไหล่ก่อนแล้วก็ลงมาที่เอว
อุ้ยดีมากเลยครับพี่เบ้า
ผมขอนวดด้วยคนได้ไหมครับ
อ่าระวังนะสัตว์เหยียบโดนหำกูยางรั่วนะบอกก่อนผมว่าเราควรที่จะมาลองนวดกับสองคนนี้ดีกว่านะดูท่าแล้วว่าเขาน่าจะนวดได้ดีเลยทีเดียวปวดหลังเหลือเกิน
ทำงานหนักมาแล้วครับ
เตะเมียนี่น้องเอ้ย
แล้วทำไมเขาไม่ปวดล่ะครับ
โทษทีพี่เตะไปโดนตู้เย็นเมียหลบได้นะตู้เย็นล้มใส่หลังพี่นะแม่เกือบแล้วนะเกือบเมียไม่รอดกูนี่แหละเกือบไม่รอดนวดดีๆน้องนวดดีๆเดี๋ยวพี่มีทิปให้ทุบไหล่หน่อยทุบหัวหน่อยสักแป๊บก็สลบแล้วล่ะจากนั้นก็ชิงทรัพย์เลยแล้วกันเฮ้ยหนุ่มเอ้ยไปชกตรงตูดนั่นน่ะเตือนแล้วนะ
เออผมว่าผมกลับบ้านก่อนนะครับ
เฮ้ยจะไปไหนกลับมานวดพี่ก่อนน้องไอ้น้องมันไม่น่าหนีพี่ไปเลยว่ะพี่กะว่าจะแนะนำอะไรดีๆสักหน่อยก็ช่วงนี้ดีแท็กดีสมัครเน็ตขั้นต่ำเริ่มต้นที่ยี่สิบบาทเขาแถมฟรีกล่องสุ่ม skin ปืน เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ สองกล่องมาเปิดลุ้นรับกันฟรีๆไปเลยกดดอกจันหนึ่งห้าหกดอกจันศูนย์สามศูนย์สี่เหลี่ยมโทรออกแถมยังมีกล่องสุ่ม skin ปืน เอ็ม พี สี่สิบ อีกสมัครเริ่มต้นที่ห้าสิบบาทแล้วมาสุ่มฟรีๆทั้งสองกล่องเลยนะกดดอกจันหนึ่งห้าหกดอกจันศูนย์สี่เก้าสี่เหลี่ยมโทรออกและก็แพ็คเสริมอีกมากมายมีให้ลุ้นทั้งไอวอลและก็ท่าเต้นตัวสร้างห้องก็ยังแถมเหมือนเดิมเล่นห้าเกมฮิตฟรีอีกไม่เสียเน็ตใครสนใจหรืออยากดูรายละเอียดเพิ่มเติม ก็คลิกลิงก์ด้านล่างเลยนะครับเทพตัวจริงต้องยิงด้วย ดีแทค ก็นี่นะครับเป็นปืน เอ ดับเบิลยู ที่เราสามารถลุ้นรับได้ในกล่อง ดีแทค เลยและก็ เอ เอ็น เก้าสี่ ที่อยู่ทางด้านหลังของผมนี้เนี่ยมันมาอยู่ข้างหน้าแล้วไงเพราะว่าผมถือเรียบร้อยปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บมองไม่ทันนะเมื่อกี้ปุ๊บปั๊บปั๊บมองไม่ทันเรียบร้อยคนดูบอกมึงเป็นอะไรโทรทัศน์เนี่ยมันมีอะไรดูวะเปิดโทรทัศน์หน่อยดิ อย่างวะนั่นน่ะโทรทัศน์มันก็ดีเหมือนกันนะเนี่ยเห็นแล้วไม่อยากปิดโทรทัศน์เลย
อึดอัดหรือเปล่า
ปิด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 และในระหว่างที่เราทะเลาะกับโทรทัศน์อยู่นะครับก็รู้สึกว่าจะมีคนเข้ามาใกล้บริเวณบ้านของเราโอ้ยใจเย็นก่อนได้ลิ้มรส เอ ดับเบิลยู ผีเสื้อพี่แน่นอนน้องตามด้วย เอ เอ็น เก้าสี่ จังวันนี้เตียงเห็นความโหดผมดึงผมไว้ไงอย่าดึงพี่ลงไปจัดการพวกมันดูเหมือนว่าศัตรูจะยังไม่รู้ตัวนะครับจังหวะนี้
ผมกระโดดข้างหน้าเอ๊ะผมโดนยิงตะ
เออมึงคุยกับใครวะ
พี่ชายคะ
ว่าไงครับ
ดูไม่รู้จะไปไหนดีกะ
อ๋องั้นไปกับพี่ก็ได้พี่พาเล่นเกมรู้สึกว่าสาวน้อยคนนี้เขาจะหลงทางมานะครับมางั้นตามพี่มานะพี่มีรถอยู่ตรงนู้นน่ะไปขึ้นด้วยกันอปจะเหมือนเราจะโดนยิงหลังแล้วมึงตั้งไอ้วอข้างหน้าทำไมวะ
พี่เกะพี่เกะมันอยู่ตรงนู้นเกะเลิกนะเกะ
โอเคค่ะอะไรของมึงวะได้เลยเดี๋ยวพี่จัดการมันเองนะ
มันเป็นใครก็ไม่รู้เกะ
ลองถามมันดูดิ
นั่นมันใครเกะ
ก็ก็ก็ไอสัตว์กาเข้าสิงพวกมึงปะเนี่ยคิดจะมายิงพี่กับน้องหนูนะบอกไว้ก่อน เอ ดับเบิลยู ผีเสื้อยิงไปทีดิปิดชีพปังเรียบร้อยแมงวันตายหนึ่งตัว เป็นไงบ้างเจ้าหนูพี่ปกป้องหนูได้นะบอกก่อน
ขอบคุณมากเกะ
เออถ้าไม่ไหวก็ไม่ต้องพูดก็ได้นะเอาละเดี๋ยวเราไปขึ้นรถกันดีกว่า พี่รู้สึกว่ามันจะมีคนยิงอยู่ทางด้านซ้ายนั้นน่ะแกคิดว่าจะทำอะไรฉันได้หรือไงได้แก้วเฮ้ยเฮ้ยพอดีเลยฉันได้กบหนึ่งตัวไม่นะเฮ้ยรอบนี้คางคกด้วยไม่นะเพื่อนขอโทษที่ชนนายว่าแต่กูเอากบแล้วมึงเอาคางคกไปผัดเผ็ดเลยตอนนี้เราก็ได้อยู่สองต่อสองกับน้องหนูในเกมแล้วนะครับอีหนูเอ้ยพี่ว่าเราต้องจากลากันแล้วแหละเอาเป็นว่าถ้ามีโอกาสเราจะได้เจอกันใหม่นะน้องหนูเอ้ยขอให้ระเบิดลูกนี้เป็นสัญลักษณ์แห่งมิตรภาพเราจะตายไปพร้อมๆกันเอาไปเจอกันใหม่
แล้วก่อนนะกับพี่เกะ
อ้าวทำไมกูไม่ตายวะ